ได้ปลาหยังพี่น้องเอ้ยปลาทอง อีหยะ เขาเอิ้นปลาอิหยังพี่น้อง ปลาในทอง ครับผมก็สวัสดีครับพี่น้อง หมดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะครับเช้านี้ พาพี่น้องมายามลอบอีกเทื่อนึงครับ ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องลมก็ทรงสิอยากแฮงแน่ครับ ได้ปลาอีหยังพี่น้องปลาในบ่ นี่ครับพี่น้อง เขาเอิ้นปลาหยังปลาในบ่ นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่ง หมานๆครับเช้านี้ เขาเอิ้นปลาหยังพี่น้องปลาในบ่ ปลาในทอง ตกไปย้อนเสียบาด พี่น้องเอ้ยปลาหนูล้วนๆครับ ปลานูปลานู 1 2 3 4 5 6 7 8 9เงี้ยพี่น้องเอ้ยไปกันยากบัด นี่ครับ หลังนี่ หมานอยู่ครับหลังนี่ นี่ครับพี่น้องมีแต่ปลาหนูล้วนๆครับ เต็มตา ครับ โอ้ยจะเป็นทายยากเด้อพี่น้องเอ้ย สี่ ปลาย่อนตัวหนึ่งครับพี่น้อง 5 6 7 8 9 10 11ตัวครับพี่น้องหลังนี่ ปลากดตัวหนึ่งพี่น้อง ปลากรดหนึ่งตัว ครับพี่น้องปลากดตัวหนึ่งครับ หยอดแสงอีกพี่น้องเอ้ย มันยากดิ ปลากดพี่น้อง สองกด กับปลาหนูตัวหนึ่งครับ โอ้ยมันทายยากด้วยพี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งน้ำบัดนี้ น้ำก็ไหลแห้ง ถือปลาหนูอีกแล้วพี่น้อง ปลาหนูล้วนๆครับ 3 4 ปลาหนูพี่น้อง 3-4 ตัว 3 ตัว โอ้ปลาบูใหญ่พี่น้อง โอ้โลพุ่นเด้อนี่ ลงมาทางใต้นี่บ่ค่อยถือพี่น้อง ถือเนี่ยแต่สองสามหลังเหลียกทางเทิงพุ่นครับ เหลืออยู่สองหลังก็เบิดแล้ว สิถือบ่นี้ โอ้ย สิถือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาขะแยงตัวหนึ่งครับ ค้างไว้หันละ มีบ่ มีตัวไหม โอ้ยเป่าพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายแล้วครับ มันบ่หลังสุดท้ายนี่ เป่าคือเก่าครับ เฮ้ย เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อันสุดท้ายแล้วครับ ทรงคืออยู่ครับเช้านี้ ได้แน่อยู่พี่น้อง พอได้ค่าขนมอยู่ครับ ไปครับพี่น้อง ไปเมือเบิ่งนำกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึง หมานหมานเช้านี้เอากะละมังมาลูก กวนมังมา
พ่อนั่นปลาอะไรอ่ะพ่อ
เอา
ปลาทอง
เมื่อวานได้เอียนทองมื้อนี้ได้ปลาทอง
ดงบุก
หนาว
มันก็หนาวเขาไปแหละแต่ว่าเสียกัน ปลาทองปลาสลิดทองแท้ๆ
แม่ต้องมาเบิ่งปลาทอง
เมื่อวานได้เอียนทอง
บ่ได้ห้างเงียงได้
แม่ปลาทองคือเอียนทองต้องมื้อวานเลย
วายปลาดุก
เขาเอิ้นปลาอีหยัง
ไหนกันยังวะ
ปลาไหนมันมีสีนี่อยู่นะ ฮะ
นี่เนาะ
คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
นี่ครับพี่น้อง ปลาหยังปลาในเขาอื่นเนาะ
มีไข่นั่นนะ
ถ้าลงบุกปะออก
มีไข่อุ้ยมาทันตายเลย
เอามาใส่ลูกไป
ไม่เลยไปตั้งวันนะ
ปลาบูตัวนี้ยะ
นะปิด ครับผม คลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขึ้นเข้ามาไกล
พอยัง
พอแล้ว